สวัสดีครับ สวนอะโวคาโดซับน้ำเย็นอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ วันนี้ ก็จะมา นำเสนอนะครับ อะโวคาโดสายพันธุ์ปีเตอร์แฮสนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ของเราก็ปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะครับ ก็มี ปีเตอร์แฮสคือต้นนี้นะครับ แล้วก็ แฮสออสเตรเลียนะครับ บูธ7บัคคาเนีย ปีเตอร์สันนะครับ แล้วก็แฮสเม็กซิโกแฮสนิวซีแลนด์นะครับ ปลูกไว้ก็หลายสายพันธุ์สำหรับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่สวน ออกดอกนะครับ สวนด้านล่างนะครับ มีอายุ2ปีนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็คือมีอายุ1ปีนะครับ1ปีก็จะได้ ขนาดต้นขนาดนี้นะครับ ครับ สำหรับท่านที่ อยากจะนำไปขยายพันธุ์นะครับนำไปดูแลต่อนะครับ ต้นที่ผมถืออยู่นี้ก็คือ สายพันธุ์ปีเตอร์แฮสนะครับ เป็นลูกของต้นนี้นะครับ นำ กิ่งพันธุ์ไปเสียบกับต้นตอนะครับ มีอายุ1เดือนนะครับสำหรับที่ผมถืออยู่นี้นะครับ สำหรับท่านที่ สั่งจองนะครับ ก็โทร มาได้ที่เบอร์โทร 094-980-3555 นะครับ ต้นพันธุ์ต้นละ200นะครับ3ต้น500นะครับ ช่วงโปรโมชั่นเลยนะครับต้อนรับปี 2565 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พาไปดู สายพันธุ์ แฮสออสเตรเลียด้วยนะครับ อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกันนะครับ ยังลำต้นยังเล็กอยู่นะครับ ยังไว้ไม่ได้นะครับ ยังไว้ลูกไม่ได้ มาทางนี้นะครับ นี่จะเป็นตาดอกนะครับ จะเป็นตาดอก ต้นนี้มีอายุปีครึ่งนะครับ ตาดอกนะครับ เจอก็เอาออกเลยนะครับ เพราะว่าปีหน้าค่อยไว้ลูกนะครับ เพราะว่า ถ้าไว้ลูกปีนี้ก็ มีสิทธิ์ ลำต้นจะโทรมนะครับ เพราะว่า ขนาดลำต้นของเขายัง เล็กอยู่นะครับ สำหรับท่านที่ จะนำไปขยายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ปีเตอร์ แฮสแล้วก็แฮสออสเตรเลียเราก็มีนะครับทำไว้รุ่นเดียวกันเลยมีอายุ1เดือนนะครับ สั่งจองได้ที่เบอร์โทร 094-980-3555 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ